สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เดินมาท้ายสวนนะคะ จะมาตัดฟักแฟงไปเก็บไว้นะคะ ก็เดินมารดน้ำนะคะ ก็สังเกตเห็นว่าเถาเขาเริ่มแห้งเหี่ยวแล้วนะคะ ก็ต้องตัดไปเก็บไว้ในร่มนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็ตากแดดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเนื้อเขาจะไม่แน่นนะคะ เนื้อจะแห้งนะคะ เป็นฟองอากาศด้านในนะคะ ขั้วก็แห้งตายแล้วนะคะ บางกิ่งบางแขนงเนาะ ตรงนี้นะคะก็ปลูกไว้กับต้นมะเขือนะคะ ตรงกองขยะที่เราทิ้งเศษหญ้าเศษกิ่งไม้ที่เราตัดแต่งภายในสวนของเรานะคะ ก็มาทิ้งกองไว้ตรงนี้นะคะ ก็มีมะเขืออยู่ 3 ต้นนะคะ แต่ว่าเหลือต้นนี้ต้นเดียวเนาะ ลูกเหลืองๆนะคะ ชอบเก็บไปใส่ส้มตำอะค่ะ ส่วนฟักแฟงนะคะ ก็ยังมีลูกอ่อนอยู่นะคะ แต่ว่าลูกนี้เราจับย้ายไปย้ายมานะคะ ทำให้ขั้วหักนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะโตให้หรือเปล่านะคะ พืชผักในสวนตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ลงผักอะไรมากนะคะ ก็จะดูเป็นโล่งๆอยู่เนาะ อันนี้ก็จะตัดฟักแฟงไปเก็บไว้ค่ะ ที่จริงฟักแฟงของเราก็มีเยอะนะคะ ตัดไปวางไว้ในร่มแล้วหลายลูกนะคะ ในใจนะคะก็อยากให้เขาห้อยอยู่แบบนี้ไปนานๆนะคะ จะได้ทยอยตัดไปทำอาหารเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพืชผักแต่ละอย่างแต่ละชนิดก็มีระยะเวลานะคะ มีการเจริญเติบโตแล้วก็การร่วงโรยนะคะ การหมดอายุขัยของเขาเนาะ
อุ้ย หลุด
ส่วนลูกนี้นะคะ ก็เถาก็ยังไม่แห้งนะคะ ก็จะเอาไว้ที่ต้นก่อนนะคะ แต่ว่าลูกเขาก็แก่นะคะ ขึ้นนวลนะคะ สามารถเก็บได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราตัดฟักแฟงไปก่อนหน้านี้นะคะ หลายลูกนะคะ ก็กลัวจะกินไม่ทันนะคะ ก็เลยจะปล่อยลูกนี้ไว้ที่ต้นก่อนนะคะ ก็จะได้ยืดแบบให้เขาสดใหม่นะคะ จะได้ยืดระยะเวลาการเก็บไปอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นอ้อยดำไต้หวันนะคะ สั่งท่อนพันธุ์มาปลูกนะคะ ที่เห็นได้หลายลำแบบนี้นะคะ ก็ปลูกมาแล้ว 2 ปีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นดินหมักใบก้ามปูค่ะ ตอนที่เราหมักก็เต็มถุงเลยนะคะ แต่ว่าเขาย่อยสลายแล้วก็จะเหลือครึ่งนึงนะคะ อันนี้เราก็ใช้ไปแล้วบางส่วนนะคะ ลูกฟักแก่ขึ้นนวลแบบนี้นะคะ ก็เก็บได้ 1-2 เดือนเลยนะคะ แต่ถ้านานไปกว่านี้นะคะ เนื้อด้านในเขาก็จะฝ่อนะคะ เนื้อแห้งเนื้อไม่แน่นแล้วนะคะ ทำอาหารก็จะไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นฟักที่เราตัดมาเมื่อกี้2ลูกนะคะ แล้วก็อันเก่าด้วยนะคะ